สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ในช่อง วันนี้วันเกิดครัวไทยนะคะ อาหารเย็นของครัวไทยวันนี้ เลี้ยงลูกสาวนะคะ ครัวไทยทำเองนะคะ วันนี้เป็นอาหารเย็นของครัวไทยนะคะ น่าทานมากนะคะ มีต้มลูกชิ้นหมูนะคะ ต้มจืดนะคะ แล้วก็มีปลาโอ ปลาโอดำนะคะ แดดเดียวนะคะ แล้วก็มีหมู หมูต้มนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็มีเค้กถั่วห้าสี แล้วก็มีหมี่ลวกนะคะ แล้วก็ยำรวมมิตรลูกชิ้นหมูเด้งนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้คืออาหารของครัวไทยตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็เป็นผักสดนะคะ ทานกับหมู หมูต้มนะคะ ทานกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาอันนี้นะคะ ทานด้วยกันนะคะ ทานทานด้วยกันนะคะ กับน้ำจิ้มหมูนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าเอ่อยี่สิบเก้ามีนาวันเกิดครัวไทยนะคะ อันนี้เป็นอาหาร อาหาร อาหาร อาหารเย็นของครัวไทย ครัวไทยทำเองทั้งหมดเลยนะคะ น่าทานมากนะคะ เห็นไหมคะ ยำก็อร่อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยได้มาชมนะคะ ช่องครัวไทยนะคะ ขอโทษนะคะ ให้มาชมครอบครัวไทยนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ขอ เอฟ ซี มาทานนะคะ ไหวนิดนึงนะคะ ขอโทษนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยได้ดูนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีอาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้น และนี่ครัวไทยทำเองนะคะ ครัวไทยทำเองค่ะ น่าทานมากเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอาหารเย็นในวันเกิดครัวไทยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เมนูครัวไทยทำเองหมดเลยค่ะ เค้กครัวไทยก็หวานนุ่มนะคะ แล้วก็น่าทานมากเลยค่ะ หวานเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้ครัวไทยก็ทำอาหารสุขภาพหมดเลยค่ะ เป็นอบเป็นต้มนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ เป็นอาหาร ของครัวไทยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยที่ชมช่องครัวไทย อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าจน ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เดี๋ยวครัวไทยก็จะจบลงแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ